สวัสดีครับผมฟ้าลั่นรถสวย มื้อนี้สิพามาเบิ่งครับนี่ครับมีรถเข้ามาใหม่ครับผมงามๆเลยครับ สวยเดิมโรงงานเลยครับน็อตบ่ขยับเครื่องเกียร์ช่วงลงช่วงล่างกิ๊บๆครับ หน้าท้ายเดิมโรงงานบ่มีส้นหนักบ่มีน้ำท่วมครับคันนี้ รับผิดชอบการโอน 100% ครับ มาสิพามาเบิ่งว่าเป็นรถรุ่นใดคันใดยี่ห้อใดปีใด คันนี้ครับเป็น Isuzu D-MAX Super Platinum เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 เกียร์ธรรมดายกสูงโรงงานครับตัวท็อปเป็นรถปี 2010 ครับ นะฮะ ด้านหน้าก็มีไฟตัดหมอกให้รอๆครับไฟเลี้ยวออกหูอย่างดี4 เส้นครับ ดอกนิ่มๆเลยครับดอกงามๆนิ่มๆ สีสันรอบคัน ตีให้ 90% ครับผม ภาษี20 กรกฎาคม 67ครับเพิ่งขาดเดือนครับขาดเดือนหนึ่ง2 เดือน สีสันรอบคันสวยงามครับผมตำหนิมีนิดๆหน่อยครับไล่ขนหมอกขนแมว ว่านตำหนิครับนิดๆหน่อยๆ โดยรวมสีงามครับ เนี่ยฮะมึงดากกันสักหน่อยเป็นรุ่นพิเศษครับ50 ปีฉลอง50 ปีอีซู เบิ่งดากครับเนี่ย นี่กระบะไล่เนื้อให้ครับผม ดากเดิมๆโรงงานครับ ปั๊บโอ้ยงามหลาย ครับ ยางอะไรอยู่ครบมีกันโค้งให้พร้อมครับติดตั้งกันโค้งให้เรียบร้อย เครื่องยนต์2.5ดีเซลระบบเบรก ABS เบรกที่เดียวอยู่จึกแล้วครับ หัวซักเลยล่ะครับเบรก อย่าเหยียบแห้งเด้อมาเนี่ยครับเนี่ยครับดอกยางงามๆครับ โอ้ยขับซี่งามๆขับขี่นิ่มขับขี่สบายครับคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าครับปรับพับหูไฟฟ้า แก้มบ่มีขยับครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงาน ครับ ไม่220,000กิโลครับ มีจอแอนดรอยเบิ่งหนังฟังเพลงดู ยูทูบได้เบิดเลยครับผมเนี่ย คอนโซลงามๆบ่เดิมโรงงาน บ่มีขาด ครับ บ่แคบเดิมครับนี่ขาดอยู่หน่อยนึงครับเนี่ย มา ชุดแม่แรงอยู่ครบครับผม แอร์เย็นฉ่ำ หนาวเลยเหรอครับไปเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งห้องเครื่องจักหน่อย ไปนี่ โอ้นี่ตำนี้อยู่นี่น้อยนึงครับนี่นิดเดียวนะครับ นิดนึงนิดนึง ของเครื่องนิ่มๆครับเนี่ยครับ น็อตบอมี่ขยับสติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบ เนี่ย ครับเนี่ย ฝาเบิ่งแกะเครื่องนิ่มๆครับเนี่ย ไปคันนี้ขายกันในราคาถูกๆครับ 179,000 บาทครับเงินสด 179,000 บาทผู้ใดสนอกสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทร 080-048-9779 ฟ่าวๆเด้อเดี๋ยวบ่ทันดี ฟ้าลั่นรถสวย ขอบคุณครับ